สวัสดีค่ะ JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านสไตล์มินิมอลนะคะ เหมาะสำหรับท่านที่ชื่นชอบเนื้อที่กว้างๆค่ะ บรรยากาศสุดชิลเลยนะคะ มองเห็นวิวทิวทัศน์เป็นวิวภูเขาด้วยค่ะทุกท่าน บรรยากาศดีมากๆ สงบร่มเย็นและเป็นส่วนตัวมากๆเลยนะคะ เนื้อที่ขนาด 200 ตารางวาค่ะ แปลงนี้ราคา 2 ล้านบาท ตัวบ้านภายในมีพื้นที่ใช้สอย 1 โรงจอดรถนะคะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง และ 1 ห้องครัวค่ะ พร้อมเข้าพักอาศัยได้เลยนะคะ ราคา 2 ล้านบาท ค่าใช้จ่ายในวันโอนคนละครึ่งค่ะ เอกสารสิทธิ์เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง นส.4 จค่ะ อยู่บ้านเลขที่ 155/15 บ้านหนองพม่า หมู่ 6 ตำบลตลุกกลางทุ่ง อำเภอเมือง จังหวัดตากค่ะ การเดินทางสะดวกสบายนะคะ ห่างจากตัวเมืองไม่ไกลค่ะ ประมาณ 450 เมตรเท่านั้นนะคะ อยู่ใกล้วัด อยู่ใกล้ร้านขายของชำ อยู่ใกล้ร้านค้า ร้านอาหาร อยู่ใกล้ศาลาประชาคม อยู่ใกล้ออฟฟิศ อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้อบต.ค่ะ และอยู่ใกล้ศาลากลางด้วยนะคะ หลังนี้นะคะ ทางด้านเจ้าของเดิมมีของแถมให้ค่ะ เคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ล้างจานแบบ 2 หลุม แท้งน้ำ เก็บสำรองน้ำ 1,000 ลิตร ปั๊มน้ำ โรงจอดรถ และสนามหญ้านะคะ พร้อมบริการเดินเรื่องจากสถาบันการเงินดูแลทุกขั้นตอน จนถึงวันโอนกรรมสิทธิ์เลยค่ะ สนใจติดต่อปรึกษาเพิ่มเติมโทรได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป JK โนใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้เรียบร้อย จะได้เป็นประโยชน์กับทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ